ที่สวนปาล์มสี่ไร่กำลังดี เอกสารโฉนดค่ะ ปาล์มเต็มแปลงทางเข้าเป็นถนนสาธารณะค่ะ ห่างจากเพชรเกษมเป็นกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในสวนก็จะมีปาล์มเต็มแปลง และก็มีสตอสิบเอ็ดต้นค่ะ มีหน่อไม้ที่สำหรับขายหน่อไม้ได้ ผักเลี้ยง และก็มะพร้าว เขตชัดเจนค่ะ เพราะเพิ่งจะผ่านการทำตารางวัดมา ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเท่านั้นค่ะ ใครต้องการก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์แปดสี่หนึ่งเจ็ดห้าหกเจ็ดศูนย์ห้าครูญาญ่าเบอร์หนึ่งอสังหาเมืองเปอ ทักเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือว่า เม้นช่องทางติดตามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่นี่ ตำบลราชกรูดอำเภอเมือง จังหวัดระนองค่ะ ก็ทักเข้ามาได้เลยใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า